ถือสากมา มาเป็นตาย้านแท้ อย่าไปหาตีผู้ใด บ่ สวัสดียายน้อยแต่ใหญ่ เอ้ย ตำเนี่ย กระเด็นกระดอน แล้วก็ถือตาเจ้าของ เฮ็ดอีหยังบัดนี้
ตำป่นเห็ดละโงก
ใส่เห็ดละโงก
เด้
เฮ้อ ตำป่นเห็ดละโงกใส่ปลาทูอย่างดีครับพี่น้องครับ
ลักปลาทูยายคำ
บ่ ลักปลาทูยายคำ นี่สิตำป่นกินแซ่บๆ ว่าซั่น ตำป่นเห็ดละโงก มีป่นเห็ดละโงกอย่างเดียวบ่วันนี้
ต้มไก่
ใส่ต้มไก่
อยู่หม้อ
ว้าย ต้มแล้วบ่
ต้มแล้วแล้ว
บ่แม่นไก่เป็นโตอยู่บ่ สิว่าต้มไก่ เอาเบิ่ง ใส่ละ โอ้ อันนี้ข้างกระทะหยังครับคุณยาย จะลวกผักเหรอ เออ ต้มไก่บ้านครับพี่น้องครับ เบิ่งให้เบิ่งต้มไก่บ้าน โอ้ย เราได้ไก่หน่อยมาแท้ๆ นี่มันก็ได้มันๆ นี่แม่นบ่ ต้มไก่บ้านนะครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ใบมะขามอ่อนนี่ เราต้มแบบว่าต้ม บ่แม่นต้มส้ม เออ ใส่แต่มะขามซื่อๆ แต่ว่าบ่มีใบมะขามอ่อนครับ เป็นต้มส้ม มีหยังอีกบ้างนี่ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้อันต้มไข่พะโล้เฮา โอ้ย
อยู่ในฝาชีกะอบ
อบหยัง
หมูกับอ่อมบอน
อ่อมบอนอยู่ไส
หมูเด้งยังบ่ได้แกะถุง
บ่ ได้อ่อมบอนมาแต่ไสอีก
แต่เฮือน
โอ้
ลงไปตักแต่เช้า
โอ้ แกงบอน อ่อมบอน ตำแจ่วเห็ดละโงก หอมชื่นใจอร่อย เห็ดละโงกนี่เขาให้ตำแจ่วอยู่ มันแล้วแต่ผู้มัก ตำป่นแม่นบ่ ก็บ่เชิงว่าแจ่วแม่นบ่ โอ้ เป็นป่นออเจาะครับ ป่นออเจาะพอได้คุย ป่นออเจาะ คุยผัก เออ แม่นอยู่ แกงขี้เหล็ก บ่ อุ่นๆ ให้แน่ แกงขี้เหล็กแซ่บๆ ใส่ล่ะ มาเบิ่งอ่อมบอน
อ่อมบอนหมู
นี่คืออ่อมบอนครับ เอ้า อ่อมบอนคือป่นแท้
อ่อมบอนใส่หนังนี่นะ
เอาใส่หนัง หนังหยัง ภาพยนตร์หยัง
หนังภาพยนตร์ครู
อันนี้หมูครับ ภาพยนตร์ครู อ่ะ แซ่บๆ ครับ ก็สิใส่ผักเข้าไปบัดนี้ ปาดหงปาดหอมเข้าไป อันนี้บักหุ่งสุกตัวนี้ ป๊าดโธ่ เป็นตาแซ่บ แต่สุกแฮงเลย ปาดกิน ซอยหอมใส่
อยู่เดียวนี่อยู่แถว
เอานี่ซอยใส่เขียงนี่มันจังสิบ่บาดมือเจ้าของ เอาหอมใส่แซ่บๆ ครับพี่น้องครับ หอมๆ อ่อมบอน มาเด้อ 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 ตำแจ่วเห็ดละโงกครับ บ๊ายบายหน่อยคุณยายน้อย
บ๊ายบาย
แต่อีโตนแล้วเนาะ ผู้เฒ่าครับพี่น้องครับ ตกมาปีนี้นี่
60
บ่ 60 แล้วบ่ 60
59
บ่ 59 ยายน้อยครับ หอยสัง